สวัสดีครับ วันนี้ร้านซ้งเฮงฮวดนะครับนำเครื่องสวยๆนะครับ แรงๆนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ มารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านชมนะครับ ตัวนี้ Hino HO6C Turbointer นะครับ 245 แรง เหมาะกับใส่เครื่องสิงห์ไฮเทคตรงสเปคเลยนะครับ แทน HO7D HO7C นะครับ ราคาไม่แรงแต่ว่าแรงม้าเยอะนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ชมครับ อ้าวโซโล่ ภาพสวยๆเลยนะครับ ทางร้านมีให้เลือกหลายอัตรานะครับ หลายตัวนะครับ สนใจนะครับเสื้อแดงๆนะครับเหลืองๆนะครับ เข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับ